ครับท่านผู้ชมมิตรรักแฟนเพจ ตะเว็นตกค่ำค่อยแล้วครับแสงไฟสลัวขึ้น ในช่วงพลบค่ำ ในระหว่างเดินทางนะครับได้ ผ่าน อำเภอจอมพระครับพี่น้อง ก็เลยสิพา เลาะ เบิ่งเมือง ใน ช่วง ตะเว็นค่อยค่ำครับ ภาษาบ้านเฮาว่า ในบรรยากาศพอซุ่มล้าว อำเภอจอมพระนะครับเดิมแต่ ก่อนนะครับ ขึ้นอยู่ในเขต การปกครองของอำเภอท่าตูม ต่อมาได้ยกฐานะขึ้นเป็นกิ่งอำเภอเมื่อพ.ศ. 2502 ครับพี่น้อง โดยใส่ชื่อของตำบลจอมพระ ตั้งเป็นชื่อกิ่งอำเภอ เอิ้นว่าอำเภอจอมพระ ต่อมาเมื่อวันที่ 27 กรกฎาคม พ.ศ. 2508 ก็ได้มีพระราชกฤษฎีกา ให้ยกฐานะเป็นอำเภอ ในชื่ออำเภอจอมพระคือเก่านั่นแหละครับ ที่มาของอำเภอจอมพระนี่ บ่ปรากฏหลักฐานที่ ชัดเจนอ้างอิงนะครับพี่น้อง เป็นแต่เพียงตำนานที่ไทบ้านในละแวกแถบถิ่นดินนี้นะครับ เพิ่น ได้เอิ้นกล่าวขานสืบต่อๆกันมานะครับซึ่งเพิ่นมีเรื่องเล่าย้อนหลังไปในอดีตเมื่อ ประมาณ329 ปีมาแล้วล่ะครับพี่น้อง เพิ่นว่ามีชนเผ่าส่วยนะครับพี่น้อง ได้อพยพมาจากทางเมืองอัตตปือแสนปางในเขตจำปาสักประเทศลาวในปัจจุบันนี้ครับ มาตั้งถิ่นฐานบ้านเรือน ในแถบอำเภอจอมพระหม่องนี้นะครับ บ้านจอมพระในปัจจุบันเนี่ยครับ สถานที่หม่องตั้งอำเภอเนี่ยครับ เพิ่นได้พบ ปราสาทหินศิลาแลงครับซึ่งมี พระพุทธรูปประดิษฐานอยู่ภายใน เมื่อได้พบพ้อ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ อันเป็นที่เคารพบูชาของ ชุมชนคนในพื้นที่เนี่ยครับ เพิ่นก็จังได้นำเอา ปราสาทที่พบเห็นพบพ้อนี่แหละครับ มาขนานนามเป็นชื่อหมู่บ้าน ก็จังได้เอิ้นหมู่บ้านจอมพระ แล้วก็ได้กลายมาเป็นอำเภอจอมพระในปัจจุบันนะครับ ส่วนปูชนียสถานนะครับหรือว่าปราสาทจอมพระนี่ครับ ตั้งอยู่ ภายในวัดป่าจอมพระครับพี่น้อง ปราสาทจอมพระนี่ก็คือ อโรคยาศาลนั่นแหละพี่น้อง ที่ผมเคย ได้นำเสนอ และก็ได้พาไปเบิ่งทางอำเภอนาดูนนะครับ อโรคยาศาลคือหยังอโรคยาศาลก็คือ เป็น สถานที่รักษา พยาบาลนะครับในยุคก่อนสมัยก่อน ถูกสร้างขึ้นด้วย ผู้เพิ่นมีวิชาความรู้ในการ รักษาโรคภัยไข้เจ็บต่างๆนะครับส่วนมาก ในยุคนั้นสมัยนั้นก็สิเป็นฤาษีโยคีไปจังซั่นล่ะครับ เพิ่นก็ได้สร้างเป็น อาคารเป็นปราสาทขึ้นมาเพื่อ รักษานะครับการเจ็บไข้ได้ป่วยของคนในยุคนั้น ซึ่งอโรคยาศาลเนี่ยครับ เป็นสิ่งก่อสร้างที่คู่กันมากกับ ความเชื่อของศาสนาฮินดูนะครับในยุคนั้นสมัยนั้น นะครับขันก้าวย้อนขึ้นไปกับพุ่นละครับในยุค สมัยของพระเจ้าชัยวรมันพุ่นละครับตั้งแต่ ขอมเรื่องอำนาจได้เข้ามา เผยแผ่อิทธิพลนะครับใน แถบทินแถวนี้ ราวประมาณ800ปีครับตามหลักฐานทาง ประวัติศาสตร์ที่เพิ่นได้สำรวจ และก็บันทึกไว้ สร้างในยุคสมัยพระเจ้าชัยวรมันที่7ครับมหาราชองค์สุดท้ายของอาณาจักรเขมรสร้างขึ้นในระหว่างพ.ศ. 1724 ถึง 1763 ครับอันนั้นเพิ่นก็เลยนำเอาปูชนียสถานนี่แหละครับที่เพิ่นได้สำรวจค้นพบค้นพ้อนี่แหละครับมาตั้งเป็นชื่อตำบลแล้วก็ต่อมาก็ได้นำมาใส่เป็นชื่ออำเภอนะครับมื้อนี้มาฮอดจอมพระเนี่ยครับกับเวลาก็ประมาณ 6 โมงแลงกว่าๆแล้วล่ะครับพี่น้องก็จังได้เอาสภาพบรรยากาศนะครับอำเภอจอมพระในช่วงค่ำๆมาฝากพี่ฝากน้องนะครับและก็เอาเรื่องราวนะครับมาเว้าสู่ฟังอันนี้คือประวัติบ้านตำนานเมืองนะครับความเป็นไปเป็นมาของอำเภอจอมพระครับพี่น้องเอาล่ะครับเมื่อได้นำสาระเกร็ดเล็กเกร็ดน้อยมาเว้าให้พี่น้องท่านผู้ชมพอได้รับรู้รับทราบความเป็นไปเป็นมาของเมืองและก็สิได้อำลาพาจากครับไว้พ้อกันคลิปใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ